กินเห็ดกินเช้ามากไม่ทำนะ กินเช้าไม่ดี ผม กินข้าวหรือว่า เป็นเห็ด ผมไป กินไปเรื่อยๆ กินเห็ดแกงเห็ดไปเรื่อย เห็ดแล้ว แกงเห็ด จะแกง หมอไปที่เอง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำกับข้าวเนาะนะครับว่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีเนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า เมื่อวานไปตลาดมาเนาะนะครับแล้วก็ไปเจอ เห็ด นะครับไปเจอ เห็ดระโงกเนาะเห็ดระโงกวันนี้ก็เลยจะมา แกงเห็ดระโงกกัน นะแกงเห็ดระโงก นี่เห็ดระโงกเดี๋ยวเรา จะเอาเห็ดนี้ไปล้างก่อนนะ เห็ดระโงกนี่นะครับนี่เห็ด ก็จะมีทั้งสีเหลืองสีขาวด้วยเนาะนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนนะครับเนาะนะครับเราจะทำความสะอาดเห็ดก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าเห็ดเนาะ ก็จะมีพวก เห็ดระโงก นะครับที่ออกแล้วเนาะนะครับแล้วก็ จะมี เห็ดหลายอย่างเลยเนาะที่ออกนะครับตามป่านะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรอะเห็ด หลายอย่างจำไม่ได้ <laughs> นะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปหามาหรอกเนาะนะครับไม่ได้ไปหามาเนาะแต่ว่า ไปเจอที่ตลาดก็เลยซื้อมาเนาะนะไม่บอกราคาหรอกว่าเท่าไหร่ก็แพงอยู่นะ หากินยากถ้าเรากินเราก็ต้องซื้อในราคาแพงๆนะครับ ตอนนี้เห็ดปวกก็ขึ้นเยอะนะแถวภาคอีสานนะครับเห็ดปวกนะครับเนาะขึ้น เยอะแยะนะครับหลายๆคลิปที่ผมเคยไปดูเนาะนะครับก็จะเห็นเพื่อนๆที่เขาทำ YouTube กันเนาะนะครับแล้วก็ ไปเก็บ กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะแต่ว่าตัวผมเองนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเก็บขนาดนั้นเนาะนะครับเพราะว่า อยู่มาทำงานอยู่แถวสมุทรสาครมันก็ไม่มีป่า ให้ไปเก็บหรอกเนาะนะครับแล้วก็ กลัวด้วยนะครับเนาะเพราะว่าโรคระบาดเยอะนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับนอกจากตลาดก็ต้องรีบไปแล้วก็รีบมาเนาะ นะอันนี้ก็ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไป กลับบ้านเนาะนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมโทรไปที่บ้านเนาะแม่บอกว่าเห็ดออกแล้วเด้อวางเนาะ มาเก็ตบอ <laughs> ไปได้ยังไงเนาะนะครับไปก็ไปไม่ได้นะครับช่วงนี้เนาะนะครับก็อันตรายมากเลยนะครับกลับบ้านก็เนาะนะครับนอกจากว่าคนที่ติดเชื้อแล้วนะครับเนาะนะครับก็เขาก็จะกลับบ้านเนาะไปรักษาตัวที่บ้านบางคนก็กลับบ้านไป ยังไงอะไปกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับเนาะพอครบกำหนดก็ นะครับ เพราะว่าที่บ้านมีศูนย์กักตัวอยู่นะนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับเขาก็จะทำที่กักตัว ให้ แต่ละหมู่บ้านเนาะ ให้กับ ลูกบ้านที่เขา หนีออกจาก ที่ ระบาดเนาะนะครับกลับบ้านไปสู่ภูมิลำเนาของแต่ละคนเนาะนะครับ แล้วแต่ว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาจะจัดสรรที่อยู่ให้เป็นแบบไหนเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเห็ดที่เราล้างแล้วเนาะ เห็ดที่เราล้างแล้วเดี๋ยวไม่ค่อยได้ นะนี่คือเห็นไหมครับ เห็นเนาะ เห็ดที่เราล้างแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ นะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นดอกๆอย่างนี้เนาะอันนี้เห็ดระโงกเนาะนะครับเห็ดระโงกไข่ขาวเนาะแล้วก็จะมีเห็ดระโงกไข่เหลืองนะครับเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือเห็ดระโงกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างอีกรอบ ซาวซาวซาว เราจะล้างด้วยเกลือเนาะ ล้างด้วยเกลือ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ หลังจากที่เราเตรียมเห็ดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกงกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะแกงเดี๋ยวเรามาเด็ดผักที่เราจะใส่ก่อนเนาะนะครับว่ามีผักอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีนี่ อันนี้เป็นผักติ้วเนาะผักติ้วนะครับที่เราจะใส่นะครับผักติ้วนะผักติ้ว แล้วก็เด็ด เราจะแกงใส่นะ แกงใส่ผักติ้วนี่ก็แซ่บเด้อเนาะแกงเห็ด นะครับ อันนี้คือผักติ้วนะครับเนาะที่เราเด็ดเอาไว้เนาะอันนี้ผักติ้วที่เราจะใส่เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปล้างนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบโหระพาเนาะนะครับ ใบโหระพาเดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาด้วยเนาะ นะฮะ แกงแปลกๆแกงไม่เหมือนชาวบ้านเนาะนะครับ เอาแบบแปลกๆบ้างนะครับเรา <laughs> กินไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเขาบางครั้งบางคนเขาก็ใส่ใบมังลักเนาะนะฮะบางคนเขาก็ ชอบใบอะไรก็ใส่เนาะนะฮะบางคนก็ใส่แค่ผักติ้วอย่างเดียวเนาะนะครับแต่ว่า ลองลองใส่ดูเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะเนาะนะฮะแกง เห็ด นะใส่ผัก ใบโหระพาเนาะก็ลอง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 ทำทานดูเนาะแปลกไปอีกอย่างนะครับเนาะนะ แปลกไปอีกอย่าง นะฮะ ก็ช่วงนี้เนาะนะครับก็พยายามดูแลสุขภาพของตัวเราเองเนาะนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะเข้าสู่โหมดแห่งการทำงานก็ดีเนาะนะครับเราก็ระมัดระวังตัวด้วยเนาะนะครับผมเองก็ มีสุ่มเสี่ยงด้วยเนาะแล้วก็ เมื่อ วันเสาร์เนาะนะครับเมื่อวันเสาร์เย็นวันเสาร์นะครับผมก็ได้ม็อบ จมูกไปแล้วเนาะนะครับหรือว่าตรวจ ตรวจแหย่จมูกไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นขีดเดียวเนาะนะครับขึ้นขีดเดียวนะครับก็ถือว่าผ่านแล้วเนาะไม่มีเชื้อนะครับแต่ก็เราอย่าเพิ่งชะล่าใจเนาะนะเพราะว่าโรงงานของเรานั้นมีผู้ติดเชื้อด้วยนะครับเราก็ อย่างว่าเนาะนะครับเราก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับดูแลตัวเราเองให้มากที่สุดนะครับเนาะสังเกตตัวเราเองนะครับว่า มัน มีอะไรแปลกๆไหมไม่สบายหรืออะไรช่วงนี้เนาะนะครับถ้าไม่สบายเราต้องรีบแล้วเนาะว่าว่าจะต้องทำอย่างไรเนาะนะครับ ก็เป็นผักที่เราจะเตรียมใส่ลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวเรามา เด็ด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 ก่อนนะครับเนาะใส่ โอ้ยสีแสบป่ะเนาะนะ นะครับเนาะนะครับอันนี้ใบโหระพาเนาะนะที่เราเด็ดเสร็จแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราล้างหน่อย บางคนหลายคนก็กลับบ้านแล้วเนาะกลับไปบ้านนะครับหลายคนก็ ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยนะครับเนาะ อันนี้ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะนะครับก็จะมี ผักติ้ว นะครับใบโหระพา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ด เนาะนะครับ เห็ดระโงกนะครับ นะฮะอันนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงไว้ก่อนเนาะนะครับ นะฮะ นะครับเครื่องแกงของเราก็จะมีข่านะครับแล้วก็ตะไคร้ นะครับแล้วก็เกลือเนาะนะครับแล้วก็มีพริก นะครับ แค่นั้นเองเนาะนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกลือเนาะนะครับ ที่เราใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวเรา จะหั่น ตะไคร้ลงไปเนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ที่เราตำละเอียดแล้วเนาะนะครับเราก็ใส่พริกลงไปเนาะ นะ ใส่พริกลงไป นะเดี๋ยวเราก็ตำ นะครับ นะครับหลังจากที่เราตำ เครื่องปรุงเสร็จแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งหม้อกันเลยเนาะ นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตั้งหม้อเนาะนะครับข่านี้เราจะไม่ตำใส่เนาะนะครับเราจะ ซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ในหม้อเนาะ นะครับ เราก็ตั้งน้ำเนาะตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเนาะเราก็ใส่ข่าลงไป นะครับ ใส่ข่าลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเนาะ เครื่องแกงที่เราตำเอาไว้นะครับใส่ลงไปเลย ครับผม ตอนนี้เราใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะครับโอ้โหน้ำเดือดมากเลยเนาะนะครับ เห็นได้ว่าน้ำแกงกำลังเดือดพล่านเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดใส่เลยเนาะ เห็ดใส่ลงไปเลย เห็ดใส่ลงไป คน นี่คือการแกงเห็ดระโงกนะครับเนาะนะครับแกงเห็ดระโงก นะครับก็ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะนะครับให้เห็ดเนี้ย มันสุกพอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงผงปรุงรสลงไปแล้วเนาะนะครับใส่ผงปรุงรสลงไปแล้วเราชิมรสชาติสักหน่อยว่าเป็นรสชาติเป็นยังไง นะครับ หลังจากที่เราใส่เห็ดลงไปแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ผักติ้วนะครับที่เราเตรียมไว้เนาะนะครับใส่ผักติ้วลงไปเนาะ ใส่ผักติ้วลงไป นะครับ ใส่ผักติ้วลงไปเลยนะครับใส่ผักติ้ว ใส่ลงไป ใส่ผักติ้วลงไป หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ แกงเห็ด อันนี้คือการแกงเห็ดระโงกเนาะนะครับแกงเห็ดระโงก นะครับ แกงเห็ดระโงกดู มันก็จะมีความเปรี้ยวจาก ผักติ้วเนาะนะฮะเราไม่ต้องใส่มะขามหรือว่าไม่ต้องใส่มะนาวลงไปเนาะ โอเค แซ่บ แซ่บมากนะครับเนาะ นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ใบมะระนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะระลงไปเนาะ ใบ ใบโหระพานะไม่ได้ใบมะระนะที่เราใส่ไปเนาะ ใส่ใบโหระพาไป รสชาติโอ้โหหอมมากนะครับ หอมหอมจากใบโหระพาเนาะนะครับ เราก็ ลองชิมดูก่อนรสชาติเป็นไง อร่อยแดงอร่อยแดง อร่อยมากๆนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเราต้องลำลาไปก่อนเนาะนะครับกับการ แกง เห็ดระโงกนะครับแกงเห็ดระโงกเห็นไหมครับนี่แกงเห็ดระโงกนะครับเนาะนี่นะครับนี่นะครับอันนี้คือเห็ดระโงกโดยแท้เนาะนะครับนี่นี่คือการแกงเห็ดระโงกนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับต้นคนกินเที่ยวด้วยนะครับเนาะนะครับกับ การมาแกงเห็ดในวันนี้เนาะนี่เห็นไหมครับแกงเห็ดอร่อยๆนะครับเนาะนะครับก็ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเราต้องลำลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับต้นคนกินเที่ยวนะครับเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ น่ากินมากของผม